มาชวนเช็คสัดส่วนของใบหน้าด้านกว้างกันค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วรยาสอนแต่งหน้าเสริมโหงวเฮ้งนะคะ ตามหลักของโหงวเฮ้ง การที่เรามีใบหน้าที่มีสัดส่วนสมดุล คือการมีโหงวเฮ้งที่ดีค่ะ เลขที่ออกนะคะ ควรจะเป็น ยี่สิบ เท่าๆกันทุกส่วนนะคะ แต่ว่าค่ะทุกคน ถ้าหากใครหน้าใกล้กับตัวหน้าจอเนี่ย ตรงด้านกลางอะค่ะ มันจะอ้วน ให้เรายืดมือสุดแขนเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้จะได้ความจริงมากกว่า ในตามหลักของโหงวเฮ้งนะคะ เราควรเช็คใบหน้าทั้งสองส่วนค่ะ ก็คือในส่วนด้านซ้ายแล้วก็ในส่วนด้านขวาให้มีความเท่ากันค่ะ เพราะว่าหากใบหน้าที่ไม่เท่ากันทั้งสองข้างนะคะ เป็นโหงวเฮ้งที่ไม่ดีค่ะ สะท้อนถึงสุขภาพภายในของคนคนนั้น ขอให้ระวังนะคะ อย่าให้อวัยวะสองข้างไม่เท่ากันค่ะ อย่างเช่น ยกคิ้วไม่สามารถยกได้เท่ากันนะคะ หรือตาสองข้างไม่เท่ากัน อย่างเช่น ข้างนี้สูงกว่า ข้างนี้เตี้ยกว่านะคะ ยิ้ม ยิ้มไม่เท่ากัน ยิ้มแล้วปากเบี้ยว หรืออยู่เฉยๆแล้วปากเบี้ยวนะคะ ของทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้นะ สงสัยอะไรอาจารย์จะมาตอบค่ะ